หลังจากเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเราจะมาลบไฟรูปประแจนะครับ เราก็มาเนี่ยครับปรับหมุนก็ได้นะครับ มาหมุนเอาเรากดปุ่มตรงกลาง ไปที่การบำรุงรักษานะครับ ส่วนมากมันจะเป็นหกเดือนหมื่นโลนะครับ อยู่ที่การตั้งค่าของเราอีกที
ของอ้ายมันบ่ดีส่ำเขา
มา
ความที่เขามีแม่นความ
สองการสลับยาง
หวัง
รีเซ็ต
ไว้บ่ได้กะโหลกกะลาคือจั่งอ้าย
ย้อนกลับนะ
บ่แม่นแนว
การเปลี่ยนถ่ายตามระยะ
ของเจ้ามันควรสิดีกว่านี้ แต่ลางเทื่อก็อายที่เห็นแฟนคนอื่นเขาได้ดี ตำแหน่งลูกเขย
นี่นะครับปุ่มตัวนี้มันก็เหมือนจอยเกมนะครับ โยกซ้ายโยกขวาหรือเลื่อนปรับซ้ายขวานะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับเราโยกซ้ายโยกขวา
คนกระจอกคือ
หลังจากการทำการรีเซ็ตไฟรูปประแจก็จะหาย